เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการตีกลองชุดเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเอง แค่เพื่อนๆรู้จักวิธีการจับไม้ที่ถูกต้อง รู้จักวิธีการเหยียบกระเดื่องที่ถูกวิธี แล้วก็รู้ว่าในแต่ละบทเพลงเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้มือเนี่ยตีกลองใบไหน ก็รู้ว่าจะเหยียบกระเดื่องเนี่ยในจังหวะไหนของบทเพลงนั้นๆ
ว้าว
ใช่ครับมันอาจจะง่ายสำหรับบางคนแต่มันยากมากสำหรับบางคนเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะเพื่อนๆบางคนไม่รู้ว่าวิธีการจับไม้ที่ถูกต้องวิธีการเหยียบกระเดื่องที่ถูกวิธีวิธีการตีเพลงต่างๆนั้นจะต้องตียังไงเล่นยังไงนะครับผมวันนี้ครับเพจหนึ่งนาทีตีกลองได้มีคอร์สเรียนออนไลน์มาตอบโจทย์เพื่อนๆทุกๆคนที่กำลังอยากจะเริ่มฝึกตีกลองชุดเพราะว่าสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานการจับไม้กลองการเหยียบกระเดื่อง รวมไปถึงการตีบทเพลงต่างๆนะครับผมเพื่อนๆจะได้เรียนรู้ผ่านตัวโน้ตที่ง่ายดายเข้าใจง่ายๆสั้นๆกระชับตามแบบฉบับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมเพื่อนๆจะได้เรียนในกลุ่มปิด Facebook สามารถส่งการบ้านสอบถามกับผู้สอนได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผม ซึ่งพิเศษกว่านั้นครับจากปกติคอร์สเรียนตีกลองออนไลน์เนี่ย สองพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้นะครับลดเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทลงทะเบียนครั้งเดียวเรียนฟรีตลอดชีพพูดคุยสอบถามกันไปแบบยาวๆเลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถทักมาที่ข้อความเพจหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมหรือ ไอ ดี ไลน์ ที พี ซี underscore M นะครับผมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ขอเรียนดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมใครสนใจทักข้อความมาได้เลยครับผม